ให้เพิ่นเบิ่งนั่นล่ะจ้ะ อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อเพื่อนๆ สิพ้อกันอีกทุกมื้ออยู่จ้ะ ตอนนี้ก็แล่ไก่อยู่ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ มื้ออื่นสิพาเฮ็ดอันอื่นล่ะไปนำก็ได้ค่ะ ฆ่าเวลานะคะเพื่อนๆ คิดซะว่าเราได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนๆ จังหวัดนั่นจังหวัดนี้แต่ละตาแต่ละจังหวัดแตกต่างกันก็สิมาคุยนำใหม่จ้า คุยนำพอให้ได้ไอ้นี่ มีคะแนนลงไปในคลิปค่ะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เอาเวลางานนี่แหละค่ะ มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ทุกข่อยอยู่นี่กะอยู่กรุงเทพจ้ะ มาทำมาหากินอยู่กรุงเทพลาดกระบังจ้ะเพื่อนๆ มาเฮ็ดอาชีพค้าขายจ้ะ แล่ไก่จ้ะพี่น้อง แล่ไก่เฮ็ดไก่ทอดจ้า สายแล้วเนาะค่ะเนาะ มาอยู่กับมาหลายปีแล้วค่ะ มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่กรุงเทพก็บ่แม่นว่าได้ ตอนนี้ก็แล่ไก่อยู่ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ มื้ออื่นสิพาเฮ็ดอันอื่นล่ะค่ะ มาตามพี่ตามน้องล่ะจ้ะ พี่สาวเป็นคนดึงมาค่ะ ดึงมาเฮ็ดงานจั่งได้มีอาชีพทำมาหากินค่ะ มาตามเชื้อตาม บ่มีเวลาเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็ต้องมาทักทายกันตอนเฮ็ดงานนี่แหละจ้ะ เวลาของเรามีค่าเนาะค่ะเนาะ สายแล้วเนาะค่ะเนาะ มาอยู่กับมาหลายปีแล้วค่ะ มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่กรุงเทพก็บ่แม่นว่าได้ ทางนี้ก็ค้าขายนะคะ มื้อนี้มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปใหม่ ทุกข่อยอยู่นี่ก็อยู่กรุงเทพจ้ะ มาทำมาหากินอยู่กรุงเทพลาดกระบังจ้ะเพื่อนๆ มาเฮ็ดอาชีพค้าขายจ้ะไปค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวก็หลายค่ะเมืองไทยนะคะ อันจั่งก็สิมาคุยนำใหม่จ้า คุยนำพอให้ได้ไอ้นี่ มีคะแนนลงไปในคลิปสายแล้วเนาะค่ะเนาะ มาอยู่กับมาหลายปีแล้วค่ะ มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่กรุงเทพก็บ่แม่นว่าได้ ทางนี้ก็ค้าขายนะคะ มื้อนี้มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปใหม่ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปใหม่ บ่มีหยังหลายค่ะ ก็อยากมาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนนะคะเด้อ สู้ๆไปนำกันค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะก็อยากมาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนนะคะเด้อสู้ๆไปนำกันค่ะ ลืมบ้านเกิดเด้อค่ะคิดฮอดบ้านเกิดอยู่ตลอดเวลาค่ะ พุ่นละค่ะยามเด็กน้อยปิดเทอมพุ่นละค่ะก็สิได้พาลูก ทางนี้ก็ค้าขายนะคะมื้อนี้ ทุกข่อยอยู่นี่ก็อยู่กรุงเทพจ้ะมาทำมาหากินอยู่กรุงเทพลาดกระบังจ้ะเพื่อนๆ มาเฮ็ดอาชีพค้าขายจ้ะ ทุกข่อยอยู่นี่ก็อยู่กรุงเทพจ้ะมาทำมาหากินอยู่กรุงเทพลาดกระบังจ้ะเพื่อนๆ มาเฮ็ดอาชีพค้าขายจ้ะ ทางนี้ก็ค้าขายนะคะมื้อนี้แยะนะคะเมนูข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดก็จะขายดีจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด ไก่แซ่บไก่ผสม บ่มีเวลาเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะก็ต้องมาทักทายกันตอนเฮ็ดงานนี่แหละจ้ะ เวลาของเฮามีค่าเนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะเนาะโชคดีมีชัยเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อนำการทำงานค่ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปใหม่ตอนนี้ก็แลกไก่อยู่เดี๋ยว ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ มื้ออื่นสิพาเฮ็ดอันอื่นล่ะค่ะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เอาเวลางานนี่แหละค่ะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ จ้ะค่ะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เอาเวลางานนี่แหละค่ะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ฝากให้เพื่อนๆอันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะก็ เอาเวลางานนี่แหละให้เพื่อนเบิ่งนั่นล่ะจ้ะ อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อเพื่อนๆสิพ้อกันอีกทุกมื้ออยู่จ้ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปใหม่ ทางนี้ก็ค้าขายนะคะมื้อนี้สายแล้วเนาะค่ะเนาะ มาอยู่กับมาหลายปีแล้วค่ะ มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่กรุงเทพก็บ่แม่นว่าได้ส่งนำหมู่บ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายทอดอิหยังสายแล้วเนาะค่ะเนาะ มาอยู่ก็มาหลายปีแล้วค่ะ มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่กรุงเทพก็บ่แม่นว่าได้สิมาคุยนำใหม่จ้า คุยนำพอให้ได้ ไอ้นี่ มีคะแนน ลงไปในคลิปมื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปใหม่สายแล้วเนาะค่ะเนาะ มาอยู่ก็มาหลายปีแล้วค่ะ มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่กรุงเทพก็บ่แม่นว่าได้ไปค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวก็หลายค่ะ เมืองไทยนะคะ อันจัง แล่ไก่จ้ะพี่น้อง แล่ไก่เฮ็ดไก่ทอดจ้า ก็สิมาคุยนำใหม่จ้า คุยนำพอให้ได้ ไอ้นี่ มีคะแนนลงไปในคลิปค่ะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เอาเวลางานนี่แหละค่ะ มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ตรงนำหมู่บ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายทอดอิหยัง บ่ได้หลงทางดอกจ้า มาถูกทางแล้วจ้า บ่มีอิหยังเสียจ้าเพื่อนๆ เล่นไปเฮ็ดงานไปนำก็ได้ค่ะ ฆ่าเวลานะคะเพื่อนๆ คิดซะว่าเราได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนๆ จังหวัดนั่นจังหวัดนี่แต่ละตาแต่ละจังหวัดแตกต่างกัน บ่มีเวลาเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็ต้องมาทักทายกันตอนเฮ็ดงานนี่แหละจ้า เวลาของเรามีค่าเนาะค่ะเนาะ แล่ไก่ไว้เฮ็ดไก่ทอดจ้ะ เยอะแยะนะคะ เมนูข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดก็จะขายดีจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด ไก่แซ่บไก่ผสมเยอะแยะนะคะ เมนูข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดก็จะขายดีจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด ไก่แซ่บไก่ผสม บ่มีหยังหลายค่ะ ก็อยากมาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนนะคะเด้อ สู้ๆไปนำกันค่ะ บ่ได้หลงทางดอกจ้า มาถูกทางแล้วจ้า บ่มีอิหยังเสียจ้ะเพื่อนๆ เล่นไปเฮ็ดงานเยอะแยะนะคะ เมนูข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดก็จะขายดีจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด ไก่แซ่บไก่ผสม เพื่อนๆพากันเฮ็ดงานอิหยังกันแน่จ้า เป็นจั่งใดกันอยู่ เฮ็ดจั่งใดกันอยู่ ทำมาหากินกันอาชีพหยังแน่จ้า แล่ไก่ไว้เฮ็ดไก่ทอดจ้ะ ให้เพิ่นเบิ่งนั่นน่ะจ้ะ ก็อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อเพื่อนๆ สิพ้อกันอีกทุกมื้ออยู่จ้ะ สายแล้วเนาะค่ะเนาะ มาอยู่ก็มาหลายปีแล้วค่ะ มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่กรุงเทพก็บ่แม่นว่าได้ แล่ไก่จ้ะพี่น้อง แล่ไก่เฮ็ดไก่ทอดจ้า สายแล้วเนาะค่ะเนาะ มาอยู่กับมาหลายปีแล้วค่ะ มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่กรุงเทพก็บ่แม่นว่าได้บ่ได้หลงทางดอกจ้า มาถูกทางแล้วจ้า บ่มีอิหยังเสียจ้าเพื่อนๆ เล่นไปเฮ็ดงาน ตอนนี้ก็แล่ไก่อยู่ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ มื้ออื่นสิพาเฮ็ดอันอื่นล่ะ ตุข่อยอยู่นี่ก็อยู่กรุงเทพจ้ะ มาทำมาหากินอยู่กรุงเทพลาดกระบังจ้ะเพื่อนๆ มาเฮ็ดอาชีพค้าขายจ้ะ ลืมบ้านเกิดเด้อค่ะ คิดฮอดบ้านเกิดอยู่ตลอดเวลาค่ะ พู้นล่ะค่ะ ยามเด็กน้อยปิดเทอมพู้นล่ะค่ะ ก็สิได้พาลูกให้เพื่อนๆ อั่น เบิ่ง